แต่ก่อนจะไป ขายฝันนะครับ ต้องตอกย้ำเรื่องอดีตครับ นี่ถ้าผมมีสตุ้งสตังเยอะๆนี่ผมจะเอารถสองแถวเนี่ยนะรถปิกอัพติดเครื่องเสียงเนี่ยสัก100 คันเนี่ยนะ วิ่งเปิดคลิป uncle เนี่ย ตอกย้ำความจำให้คนไทยที่มันขี้ลืม ว่าครั้งหนึ่งคุณเคยมีนายกรัฐมนตรีจากพรรคการเมืองพรรคนี้ คุยกับผู้นำต่างชาติซึ่งวันนี้กลายเป็นศัตรูของเราว่าอย่างไรบ้างย้อนอดีตกันสั้นๆครับกับคลิป uncle
ไม่อยากให้ uncle ไปฟัง คนที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เพราะว่าพอไปฟังฝั่งตรงข้ามอย่างพวกแม่ทัพภาคสองเนี่ยค่ะ เป็นคนของฝั่งตรงข้ามหมดเลย ก็ไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ชอบใจหรือโกรธ เพราะจริง ๆ แล้วไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยค่ะ เพราะตอนนี้ทางนั้นน่ะเขาอยากจะดูเท่ บอกว่าให้ท่านฮุนเซนน่ะ เห็นใจหลานหน่อย เพราะว่าตอนนี้ คนในประเทศไทยอ่ะเขาไล่เราไปเป็นนายกที่เขมรหมดแล้ว
ขั้นตอนที่หนึ่งอยากให้ชายแดนเปิดปกติเหมือนก่อนเกิดเหตุครับ จริงๆเหตุการณ์เรื่องปิดชายแดนเนี่ยฝ่ายไทยเป็นคนเริ่มก่อนฉะนั้นฝ่ายไทยเนี่ยถอนคำสั่งกัมพูชาก็ตามเลยเปิดปกติเราก็มีความผิดหวังเรื่องหนึ่งแล้วที่การมีปัญหากันที่ช่องบกเราก็พยายามตามที่ฝ่ายไทยต้องการเราถอยแล้ว เราถอนแล้วเราปรับกำลังแล้วแต่ฝั่งไทยยังเอาเรื่องด่านเนี่ยมากดดัน
จริงๆ น่าจะให้มันโอเคทั้งสองฝ่ายค่ะ เหมือนเราต้องพูดพร้อมกันว่าเราตกลงร่วมกันแล้ว
แต่ว่าทหารนี่มันมาปิดด่านก่อนฉะนั้นต้องคุยกับทหารพร้อมไหมในการเปิดด่าน
พร้อมค่ะ
ทางนี้ตามหมดทางนี้ตามหมดฮะท่านครับ
คือเราเปิดให้ได้อยู่แล้วพี่หัวแต่มันต้องเป็นการบอกว่าเราตกลงร่วมกัน
ครับผม
บางทีที่ท่านโพสต์ Facebook ออกมา คืออิงอ่ะ ตอนนี้ก็คือรัฐบาลสั่นคลอนที่สุดแล้วค่ะ ตั้งแต่อิงเป็นนายกมาก็คือเรื่องกัมพูชานี่แหละ ซึ่งอิงอ่ะไม่ออกมาตอบโต้อะไรทั้งสิ้น เพราะอิงก็รักแล้วก็เคารพท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าจะเอาอะไรจริงๆอ่ะให้บอกอิงได้เลย ยกหูบอกก็ได้ ไม่อันไหนไม่เป็นข่าวก็คือไม่เป็นข่าว อันนั้นที่หลุดไปแต่มันหลุดเพราะสื่อเพราะไม่ได้คุยกับอิงแค่สองคน มันคุยกันเป็นกลุ่มนะพี่มันเลยหลุดน่ะ
ครับ
แต่ถ้ามันคุยกับอิงสองคนน่ะมันไม่มีหลุดอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้แบบมัน
นะ เนี่ยครับ ไปเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันอาจจะมีคนไทยที่ขี้ลืมนะ หรือลืมขี้อะไรก็ไม่รู้แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือเรื่องแบบนี้มันต้องจดจำไปชั่วชีวิตนะฮะ อย่าปล่อยให้กลุ่มคนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยมีพฤติกรรมแบบนี้แล้ววันหนึ่งเวลาผ่านไปไม่ถึงปีนะมาเผยอหน้ามาเสนอว่าจะมาบริหารประเทศจะทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ทำไอ้นั่น เมื่อใดก็ตามที่เรานึกถึงความเสียสละนึกถึงความสูญเสียของทหารหาญของพี่น้องของเรา ของวีรชนที่เรายกย่อง ถึงความเศร้าโศกเสียใจของเราในวันที่ทหารเราเนี่ยนะครับ บาดเจ็บล้มตาย ภาพครอบครัวของเขาที่สูญเสียเสาหลักของครอบครัว ภาพวันพระราชทานเพลิงศพ ที่พ่อแม่ภรรยาลูกร้องไห้ฟูมฟาย เราต้องนึกถึงคลิปเสียงนี้เพื่อตอกย้ำว่าเราจะต้องไม่ลืมพฤติกรรมแบบนี้และไม่ให้ประเทศชาติกลับไป อยู่ภายใต้การปกครองของกลุ่มคนแบบนี้อีกไม่ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสื้อคลุม มาเป็นอะไรก็ตาม เหมือนที่เขาบอกว่าเจ็บแล้วจำคือคนถ้าเจ็บแล้วทนมันคือควายครับ ไม่ได้บอกว่าควายไม่ดีแต่ควายมันโดนฟาดฟาดฟาดมันก็ทนอยู่นั่นน่ะ แต่เราคนเราไม่ใช่ควายเราไม่ใช่หนังหนาขนาดนั้น ใครทำอะไรกับเราไว้ต้องจดต้องจำ และอย่ามาบอกนะมีพรรคการเมืองพรรคบางพรรคบอกว่านี่เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล ก็เกาะขาเขาจนคะแนนนิยมหายนั่นน่ะ คนทั้งประเทศเขาด่าอุ๊งอิ๊งกันทั้งประเทศแต่พรรคร่วมรัฐบาลมาพรรคก็ยืนเกาะขาเขาจนสุดท้าย อุ๊งอิ๊งโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันนี้มาทำท่าขึงขังอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น กรุงเทพนี่ได้เขตละหมื่นก็เก่งแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องจำ คนไทยเราต้องจำ นะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับหมดยศชนันนะ เขามีตัวเล่นมาเรื่อยๆนะไอ้บ้านนี้ก็มีลูกผู้ชายเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวไม่แน่นะ อีกสักผ่านไปอีกสักไม่เกิน10 ปีเนี่ย อาจจะส่งลูกยิ่งลักษณ์มาเป็นอีก นะมาปกครองเราอีก อย่าบอกว่าอย่ามาพูดเรื่องเก่า ต้องพูดครับเรื่องเก่าต้องพูดโดยเฉพาะเรื่องเก่าที่มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมันเป็นเรื่องส่วนไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะโอเคเนี่ยคนเราสองคนเนี่ยนะ ทะเลาะกันแล้วพูดได้ว่า ก้องและไอ้เรื่องของเราแล้วมาแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่อย่างนั้นไม่เป็นไรเรื่องส่วนตัวแต่เรื่องประเทศชาตินี่ไม่ได้ครับ นะ อ่ะ ทีนี้